เอาละยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mono-Eye กันอีกเช่นเคยนะครับกับวันหยุดสุดสัปดาห์อย่างวันอาทิตย์กันด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ ทางด้านของที่รู้ๆก็ตัวเกมอัปเดตมาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของการอัปเดตเกมกันดีกว่านะครับรู้สึกว่ากิจกรรมจะเข้ามาอยู่นี่เลยนะครับ Identity V Sport Meet นะครับ The Final Sprint นะครับเราสามารถคลิกเข้าไปเล่นนะครับได้เป็นกิจกรรม มินิเกม เล็กๆนะครับน้อยๆนะครับท่านผู้ชมซึ่งถ้าเกิดเราคลิกเข้าไปเล่นเนี่ยมันก็จะได้รางวัลนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนั้นสำหรับผมขอพูดเพียงเท่านี้นะผมจะไม่ ขอคลิกเข้าไปดูนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่เลยนะครับตรงทางด้านของ ร้านค้านะครับท่านผู้ชมนี่ต่อจาก skin ของ นักบินกองทัพนะท่านผู้ชมก็จะเป็นด้านของฟ้าหลังฝนเองสวยมากท่านผู้ชมเป็น skin ของคนสวนนะครับท่านผู้ชมใน ธีมสีทองนะครับมาในธีมของฟ้าหลังฝนนะคือบอกเลยว่าสวยมากๆใช้คำว่าแบบมากๆเลยนะท่านผู้ชมนี่ดูน้องดิ ดูน้องดิครับท่านผู้ชม สำหรับ Survival ก็สามารถซื้อในทางด้านของราคากระดุมแดงและก็เพชรม่วงได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมแต่ของผมเนี่ยก็ไม่สามารถซื้อได้นะเพราะว่ายังขาดอีกเยอะเลยนะครับขาดตั้ง 2,100 กว่าประมาณนั้นแหละครับท่านผู้ชม ก็ใครที่ซื้อมาแล้วก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับ skin นี้ก็มีจำกัดวันนะครับท่านผู้ชมประมาณ 20 กว่าวันนะครับท่านผู้ชมก็ รีบหาเพชรม่วงมาไถ่ได้นะครับท่านผู้ชมโอเควันนี้สำหรับทางด้านของตัวเกมอัปเดตประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมา เล่น Hunter ต่อจากคลิปล่าสุดนั่นเองนั่นคือทางด้านของเอ็ดเวิร์ด เมสันหรือเด็กขี้แยนะครับท่านผู้ชมโอเคจะเป็นยังไงจะตึงแค่ไหนเราไปเจอกันในเกมดีกว่าครับไปเจอกันครับผม เอาละหาห้องเชิญไปที่เรียบร้อยกับโรงงานผลิตอาวุธนั่นเองกับตัวละครเอ็ดเวิร์ด เมสันนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตมาเช็คก่อนนะครับท่านผู้ชมว่ามีเซอร์อยู่ตรงนี้หรือเปล่าแล้วมีลูกไฟตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชมโอเคตรงกลางไม่มีนะผมขออนุญาตดึงลูกไฟมาเพื่อเพิ่ม speed ไปก่อนนะ โอเค เอ้ยเดี๋ยวผมจะกดเด็ดกิ่งไม้ทำไมในเมื่อมันเต็มตั้งแต่แรก คนเราเนาะโอเคมีหูทางด้านของโรงงานเฮ้ยเจอ ทำลายต้นไม้ผมไงคุณหมอทำลายต้นไม้ผมนะมันไม่ดีนะ โอเคเราพยายามโซนไม่ให้เขาเข้าโรงงานนะผู้ชมแล้วผมก็ปลูกต้นไม้ต่อหน้าต่อตา แล้วก็หวดมาก่อนเอ้ยใจเย็นใจเย็นแล้วก็โยกมาก่อนหนึ่งทีแล้วก็หนึ่งแผลไปก่อนเต็มหลังนะท่านผู้ชมแล้วเขาวิ่งเข้าทางด้านของโรงงานจังหวะนี้แล้วผมก็ดึงลูกไฟมาก่อนเอา speed นะท่านผู้ชมแล้วก็โดดหน้าต่างมาแล้วเอ้ยตีเอ้ยไม่โดนหรือว่าเขาจะข้ามหน้าต่างนะท่านผู้ชมแล้วจังหวะนี้ต้องหวดมาก่อนอุ้ยแดด ต้องจังหวะนี้ต้องไม่รอดจังหวะนี้ต้องไม่รอด เฮ้ยห้องวีอยู่ข้างๆด้วย เฮ้ยแดดอย่างตึงอ่ะท่านผู้ชม เอาเรื่องเอาเรื่องเดี๋ยวนี้เซอร์เขาเอาเรื่องนะ สุดจัดนะโอเคเอาห้องวีนะท่านผู้ชมแล้วผมจัดเก้าอี้ตัวไหนเลยนะ ผมไม่เคยปานีใครอยู่แล้วผมจัดเก้าอี้ตัวไหน โอเค แล้วผมก็ปลูกต้นไม้นะท่านผู้ชมในห้องวีบอกเลยว่าแบบต้นไม้ในห้องวีนี่คือแบบน่ากลัวแล้วก็2ต้นแบบเน้นๆไง ผมแบบใช้2ต้นแบบเน้นๆไงแล้วบิงเรามาแล้วนะแต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้นะถือว่าไล่เซอร์ค่อนข้างเร็วนะท่านผู้ชม แล้วเป็นทางด้านของคนเฝ้าสุสานแล้วผมกด skill มาโดนไปก่อนหนึ่งแผลแล้วผมก็ตี Terror Shock ไปเลยนะท่านผู้ชมเรียบร้อย เอาแล้ว เอาแล้ว2คนห้องวี เซอร์เฮ้ยเซอร์แบบกำลังชมเลยว่าตึงจัดเมื่อกี้ เซอร์ตัวช่วยเรานะโอเคเราเด็ดกิ่งไม้มาก่อนนะ2ต้นนะท่านผู้ชม แล้วมีเสียงใกล้ๆใครเอ่ยจะลงมา แล้วเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะท่านผู้ชมบอกเลยว่าตัวนี้เจอบ่อยมากนะเชียร์ลีดเดอร์แล้วผมก็กด skill มาก่อนแล้วเชียร์ลีดเดอร์แบบหลบไปหลบมุมแล้วผมก็หวดมาก่อนติด Terror Shock ไปอีกโอ้โห ฟุกจัดๆนะท่านผู้ชม แล้วผมฟุกเกินไงผมฟุกเกินไงโอ้โห3คนเรียงรายอย่างสวยงาม เรียบร้อยคุณหมอบินไปก่อนนะท่านผู้ชม เอ้ยนี่แรงนะท่านผู้ชมผมต้องบอกว่าเกมนี้แรงนะ โอ้โห แล้วตัวช่วยเรามาติด Terror Shock นะเดี๋ยวขออนุญาตไปหาทางด้านของนักโบราณวัตถุนะท่านผู้ชม โอเค เอ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้ต้นนี้เราเด็ดไปแล้วนี่ว่าโอ้โหลืมอีกแล้วท่านผู้ชมขี้ลืมจัดเลยโอเคเครื่องสั่นตรงนี้นะผมเห็นนะท่านผู้ชม แล้วปั่นไงอุ้ย ยังไงอุ้ยฟาดผมฟาดอีกหนึ่งทีโอ้โหปั่นต่อหน้าเดี๋ยวนี้เขาช่างกล้าโอเค ปลูกต้นไม้ต่อหน้าต่อตา จังหวะนี้แล้วผมก็หวดมาก่อนอุ้ยไม่โดนไม่โดน หวดอีกนี่ไงมันต้องโดนแล้วหนึ่งแผลจังหวะนี้มันต้องโดนแล้วยังไงจูแม็กเดิมแล้วผมก็กด skill ลูกไฟมาก่อนอุ้ยไม่โดนแล้วผมก็หวดมาก่อนเด็ดโอ้โห หวด ผ่าไม้แล้วก็บิงไปเลยแล้วก็ตีติด Terror Shock ไปเรียบร้อยท่านผู้ชม โอ้โหเกมนี้ถือว่า ไวนะท่านผู้ชมไวจัดเลยนะโอเคก็เกมมันไวเกินไปนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกเกมดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยนะครับท่านผู้ชมว่าอีกเกมนึงจะเป็นยังไงไปเจอกันครับก็ห้องเป็นโบสถ์สีชาดนะครับท่านผู้ชมเกิดมาตรงกำแพงแตกฝั่งงานแต่งนะ จังหวะนี้เราก็วิ่งมาแล้วก็หวดไปก่อนโวยวายไงจังหวะนี้แบบโชว์ skill โวยวายนะท่านผู้ชม โอเคมีทางด้านของทหารรับจ้างเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็ช่างแต่งศพและนักโทษนะครับในวันนี้ ผมเจอเชียร์ลีดเดอร์อีกแล้วนะท่านผู้ชมเฮ้ยใครทำลายต้นไม้ผม มันแจ้งเตือนไงแล้วมันแจ้งเตือนไงจังหวะนี้ ใครเอ่ยเชียร์ลีดเดอร์ไงแล้วผมปลูกต้นไม้แบบตึงๆ ยังไงเอ่ยช็อตนี้วิ่งฉีกหรือไม่ตีก่อนอุ้ยโอ้โหแล้วผมใช้ sense ไงจังหวะนี้ใช้ sense ไม้นี้ยังไงเชียร์ลีดเดอร์โยกมาก่อนแล้วผมก็หวดดักอุ้ยแข็งจัดจังหวะนี้แข็งนะจังหวะนี้แข็งนะแล้วผมก็ลูกไฟมาก่อนหนึ่งทีแล้วโดนก่อนหนึ่งแผลแล้วกดทางด้านของ skill ไปก่อนทางด้านของเชียร์ลีดเดอร์โอ้แล้ววิ่งอย่างไวนะท่านผู้ชม ไวจัดเลยอ่ะ จังหวะนี้ไวจัดเลยอ่ะเชียร์ลีดเดอร์แล้วกระโดดข้ามหน้าต่างไปก่อนแล้วจะไปเล่นทางด้านของสุสานนะ โอเคกระโดดข้ามมาก่อนโอ้แล้วเราอย่างช้านะท่านผู้ชม skill ก็ยังไม่ปลดล็อกนะ แล้วเปไม้ล่วงหน้าไงจังหวะนี้เขาเปไม้ล่วงหน้าเขาไม่เคยกักไม้ไงแล้วผมก็ดักไงแล้วผมก็ดักไงยังไงเอ่ยพับไม้มาก่อนแล้วผมก็ปริงมาอุ้ยโอ้โห เซอร์เดี๋ยวนี้มันทำให้ผมตื่นเต้นแบบ ตื่นเต้นเร้าใจจริงๆโอเคปลูกต้นไม้ไปก่อนนะท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวมีอาการแหลกๆนิดนึงปะโอเค มาเสร็จไปก่อนหนึ่งเครื่องนะท่านผู้ชมจังหวะนี้เราไล่ค่อนข้างนานแล้วพับไม้ไปก่อนแล้วเราก็ทำลายไม้ โอเคตามสไตล์แล้วผมวิ่งดักอุ้ยแล้วเขาพับไม้เลยอ่ะ เขาไม่รอผมเลยอ่ะโอเคปลูกต้นไม้ไปอีกนะท่านผู้ชม แล้วยังไงเอ่ยกระโดดข้ามไปก่อนโอเคสวยผมต้องทำลายแผ่นนี้นะ ไม่งั้นเขาจูงนะท่านผู้ชมรอบมันค่อนข้างไกลนะ แล้วเป็นเชียร์ลีดเดอร์ด้วยนะท่านผู้ชมแล้วผมกดลูกไฟมาก่อนเพิ่ม speed มาแล้วเขากดทางด้านของ skill เพิ่ม speed เหมือนกัน ยังไงเอ่ยเชียร์ลีดเดอร์แล้วติด slow โมดาวแล้วผมก็หวดมาก่อนโอ้โหแล้วเขา72ใส่ผมมันยอมไม่ได้มันยอมไม่ได้ผมก็นี่แน่มันต้องโดนแล้วโอ้โหเฮ้ยแล้วมีโลงศพด้วย โอ้โหช่างแต่งศพแบบแต่งหน้าให้เชียร์ลีดเดอร์สุดจัดเซอร์เดี๋ยวนี้มันแบบ support เกิน โอเคจับวางเก้าอี้ไปเลย เกิดโลงไหมยังไงช็อตนี้โอเคเดี๋ยวเรามาเด็ดกิ่งไม้ก่อนโอเคเขาเกิดโลงนะท่านผู้ชมเราต้องรีบไปนะท่านผู้ชม โอเคมีโลงอยู่ตรงนี้แล้วผมก็ skill ไปเลยเพื่อเพิ่ม speed เงี้ยมาโอเคเขาเกิดแล้วนะท่านผู้ชม โลงเนี่ยมันมีทางของ perk ผู้พลิกสถานการณ์นะครับท่านผู้ชมก็คือไทยนั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวเราไล่ทางด้านของเชียร์ลีดเดอร์ต่อเลยนะท่านผู้ชม แล้วกระโดดหน้าต่างมาก่อนแล้วอุ้ยกด skill ด้วยหรือว่าเขาเอา sprint มา เอา sprint มาพร้อมกับกด skill นี้ค่อนข้างเร็วนะแล้วผมก็เร็วตามไงจังหวะนี้ผมก็มี skill ไล่ตามไง คิดว่าเร็วคนเดียวอ๋อ เฮ้ยคนนี้เขาเป็นไม้ล่วงหน้าเลยอ่ะโอเคปลูกต้นไม้ไปก่อน แล้วก็พังไม้นะท่านผู้ชม โอ้โหไล่เหนื่อยเลยท่านผู้ชม ยุคนี้ผมไล่เหนื่อยแล้วผมก็กดลูกไฟมาก่อนหนึ่งทีแล้วเฉียดนะท่านผู้ชมแล้วผมก็ตีดักไม้ไปเลยนะท่านผู้ชมเรียบร้อยโอเคสวย เขาเฟส2นะท่านผู้ชม โอ้โหไล่เหนื่อยจัดเลยอ่ะ ผมไล่เหนื่อยมากอ่ะท่านผู้ชม โอเคจับมาวางตรงนี้เลยนะมีคนทำลายต้นไม้ผมอยู่ไกลๆนะเมื่อกี้ผมเห็น ผมก็เด็ดกิ่งไม้มาก่อน สวย โอเค เดี๋ยวเราโซนนะท่านผู้ชมปลูกต้นไม้ไปก่อนนะ เราไม่ต้องกัก skill นะปลูกไปเลยนะท่านผู้ชม โอเคใครจะมาเอ่ยช็อตนี้หูขึ้นแล้วนะ อยู่ไหนอยู่ไหน แล้วเขามีทหารรับจ้างด้วยนะโหเป็นอาแล้วทหารรับจ้างไงแล้วผมก็ skill มาก่อนหนึ่งทีแล้วมันไม่โดนนะท่านผู้ชมแล้วผมก็ตีไปเลยนะ ตีไปเลยนะท่านผู้ชมแล้วเขาก็กด skill ข้ามหน้าต่างแล้วกด skill โหโคตรเร็ว โคตรเร็ว โอเค skill ตามนะท่านผู้ชม จังหวะนี้มีลูกไฟมาก่อนแต่ว่า cooldown อยู่นะท่านผู้ชมหวดอุ้ยไม่โดนแล้วก็วิ่งตามไปเลยนะท่านผู้ชมติดไทยไปก่อนนี่ไง แล้วติดทางด้านของไทยแล้วโอ้โหเหลือเครื่องสุดท้าย เหลือเครื่องสุดท้ายโอ้ผมเหนื่อยอ่ะเหนื่อยจัดเลยอ่ะเปลี่ยน skill เปลี่ยน skill ไปเลยนะท่านผู้ชม นั่นนั่นทหารรับจ้างเหมือนจะมาแตะเพื่อนนะพยายามจะมาแตะเพื่อนนะท่านผู้ชม โอเค สวยบินไปก่อนหนึ่งคนแล้วผมก็กดอุ้ยเขาจุดเครื่องเลยอ๋อเกินไปแล้วแดนมาก่อนหนึ่งที อุ้ยเขาจ่ายปลอกแขนวะโอ้เหนื่อยจังหวะนี้เหนื่อยเราต้องไล่ทหารรับจ้างแล้วนะท่านผู้ชมเพราะว่าเราไม่มี skill อันนี้นะ warp แล้วนะท่านผู้ชมแล้วเขาข้ามไม้มาหนึ่งแผ่นแล้วไปไหนแล้วเอ่ยหลงจังหวะนี้ผมหลงไงเฮ้ยเขากดอะไรอ่ะเขากดปลอกแขนแล้วโอเค skill ตามมาก่อนเผื่อเจอ เฮ้ยโอเคเห็น สวยเห็นนี่ถือว่าสวยนะชมอุ้ยแล้วเฮ้ยหลุมปะ โอเคพาไม้ไปก่อนหนึ่งที จังหวะนี้มันต้อง โดนหัวแล้วอุ้ยโอ้โหเขาเดทไปนู่นเขาเดทไปนู่น แล้วผมก็ยังไงเขาพังไม้ไปก่อนแล้วผมก็พังไม้สวยจังหวะนี้สวยยังไงเขาใช้ไม้ไปแล้วถือว่าสวยนะชมแล้วผมก็ skill มาก่อนแล้วโดนไปก่อนหนึ่งแผล ยังไงเอ่ยทหารรับจ้างผมมีตาแดงแล้วเพื่อนออกประตูไปแล้วไงยังไงยังไง ทหารยังไงทหารแล้วผมกด skill มาก่อนโอ้เพิ่ม speed มาแล้วหลอกล่อมาก่อนหนึ่งที เฮ้ยเขาจะวนอยู่อย่างนี้หรอรอตาแดงผมหมดหรอไม่เป็นไรเรามีลูกไฟนะท่านผู้ชม แล้วกด skill มาก่อนหนึ่งทีแล้วก็ speed มาจังหวะนี้ อาจจะเอาวิ่งติดเรียบร้อยโอ้โหเกือบแพ้ เกือบแพ้นะท่านผู้ชมคลิปนี้โอ้โห ก็ เก็บ2นะท่านผู้ชมก็เสมอไปก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub และกดติดตามนะครับที่สำคัญคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับอยากให้เราทำคลิปอะไรอยากให้เราทำตัวอะไรนะครับพิมพ์มาเลยครับเร็วๆนี้เราก็น่าจะได้เล่นย้ายไปฝั่งเซอร์เนาะเป็นทางด้านของเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็ทางด้านของนักบินนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเอาไว้เจอกันในสัปดาห์หน้านะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับบ๊ายบาย